ปรมาจารย์วิญญาณในวันสิ้นโลกตอนที่ 3 ถึงตอนที่ 4 เจ้าสัตว์ปีศาจเป็นเพราะว่าแกฉันเลยเจอขุมสมบัตินี้ ฉันควรที่จะขอบคุณแกยังไงดี เอาไว้เดี๋ยวฉันจะส่งแกไปลงนรกให้ไวที่สุดก็แล้วกัน นี่มันแข็งแกร่งมากนะ ดูเหมือนว่าการที่ฉันแข็งแกร่งขึ้นเป็น2เท่านั้นยังไม่เพียงพอ ถ้าฉันไม่สามารถจัดการกับมันได้แบบนี้แล้วล่ะก็ รูปแบบการต่อสู้ของฉันจะเป็นยังไงกันนะ ไปตายซะ เปิดการใช้งาน skill แรก Soul Strike skill ระดับ S skill แรกก็อยู่ในระดับ S แล้ว นี่น่ะเหรออาชีพปรมาจารย์วิญญาณน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มีบางอย่างผิดปกติไป เจ้าปีศาจตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ อย่าบอกนะว่า skill สมรภูมิชีวิต หากว่าผู้ใช้งานได้รับอาการบาดเจ็บมากเพียงใด ก็จะทำการแลกเปลี่ยนอาการบาดเจ็บนั้น ให้กลายเป็นสมรรถภาพทางกายขั้นพื้นฐาน และจะเพิ่มความแข็งแกร่งของผู้ใช้โดยไร้ขีดจำกัด สัตว์ปีศาจตัวนี้มี skill ระดับ S ด้วยอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าระดับความแข็งแกร่งในปัจจุบันของมันนั้นจะอยู่เพียงแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ความสามารถในการมี skill ระดับ S นั่นก็หมายความว่ามันจะมีศักยภาพในการเติบโตได้แบบไร้ขีดจำกัด ฉันไม่ควรที่จะเสียเวลาอยู่ที่นี่นานเกินไป ต้องรีบถอยแล้ว เจ้าสัตว์ปีศาจตัวนี้มันจะแปลกประหลาดเกินไปแล้ว ยิ่งมันได้รับอาการบาดเจ็บมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น ความสามารถของมันสามารถที่จะครองโลกได้อย่างแน่นอน แต่มันน่าแปลกมากนะทำไมชีวิตที่แล้วของฉันถึงไม่เคยเจอเจ้าสิ่งนี้เลยนะ ฉันลืมไปเลยมีบางสิ่งที่สำคัญกว่าที่จะต้องรีบไปทำ ถ้าหากว่าฉันจำไม่ผิดแล้วก็ในวันที่3นั้นขุมสมบัติขนาดใหญ่จะปรากฏขึ้นในสวนเจียงปิ่น และ skill พิเศษที่หายากหนังสือทมิฬจะปรากฏขึ้นที่นั่น นอกจากนี้ยังมีหยกป้องกันระดับ F และไอเทมระดับสูงอื่นๆอีกด้วย ในฐานะที่ฉันเป็นคนที่ย้อนเวลากลับมา นี่คือโอกาสที่ฉันไม่ควรที่จะพลาด แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ขุมสมบัติขนาดใหญ่นั้น อันตรายอย่างยิ่ง ฉันจะต้องไปที่เสาแลกเปลี่ยนเพื่อรับไอเทมมาก่อน ดูเหมือนว่าโซนนี้จะถูกทำลายลงไปแล้ว แม้แต่คนที่กล้าหาญพอที่จะหนีออกจากอพาร์ตเมนต์นั้น พวกเขาก็ยังไม่รอด แต่ว่านี่เป็นทางเดียวที่ฉันจะสามารถไปถึงเสาแลกเปลี่ยนได้ ฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ หลีกไปให้พ้นทางของฉันซะ ในชีวิตนี้จะไม่มีใครมาหยุดฉันได้อีกแล้ว ตายไปให้หมดซะ1 นาทีต่อมา เสาแลกเปลี่ยนฉันหาแกพบแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ระบบแห่งการแลกเปลี่ยน โปรดเลือกรายการที่คุณต้องการแลกเปลี่ยน มันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแฮะ ในวันที่โลกาวินาศเริ่มต้นขึ้นเป็นครั้งแรก ฉันก็คิดว่าเสาแลกเปลี่ยนจะมีของดีๆให้แลกเปลี่ยนมากมาย ฉันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการต่อสู้กับซอมบี้เมื่อครู่ ถ้าอย่างนั้นเอาเป็น potion ก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยมันดูดีกว่าเมื่อกี้มากเลยแฮะ เอ๊ะ พวกเขาต้องการคะแนนมากเกินไปหรือเปล่านะ ฉันสามารถซื้อ potion ได้แค่เพียงขั้นต้นเท่านั้น ลบ100 คะแนน ผลของการฟื้นฟูนั้นเร็วมาก ฟื้นฟู 100% ถ้าอย่างนั้นฉันจะแลกเปลี่ยนรายการอื่นๆด้วยคะแนนที่เหลืออยู่ของฉัน แลกเปลี่ยนสำเร็จคริสตัลเวทมนต์ระดับที่1คริสตัลเวทมนต์ระดับที่1นั้นมีคุณสมบัติพอที่จะใช้เพื่อวิวัฒนาการพลังทางกายภาพของผู้ใช้ที่อยู่ในระดับหนึ่ง ในระหว่างที่ใช้คริสตัลนี้เพื่อเสริมทักษะนั้น พลังจะแตกต่างกันไปตามสัดส่วนของคริสตัลเวทมนต์ที่ใช้ออกมา หากว่าใช้คริสตัลเวทมนต์ที่ไม่มีคุณสมบัติทั้งหมดเพื่อเสริมประสิทธิภาพ อาจจะได้ skill ขยะมากสุดถึง5 skill แต่ว่าตอนนี้ฉันได้กลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณแล้ว ซึ่งเป็นอาชีพที่ไม่เหมือนใคร ฉันไม่สามารถที่จะเพิ่ม skill ได้อีกแล้ว ดังนั้นการใช้คริสตัลเวทมนต์จะไม่ส่งผลอะไรต่อฉันเลย ถือว่านี่เป็นเรื่องที่ดีค่ากายภาพของฉันดีขึ้นประมาณ 0.5 เท่า ตราบใดที่ฉันสามารถสวมใส่อาวุธที่ดีกว่านี้ได้ ความแข็งแกร่งของฉันก็จะเพิ่มมากขึ้น ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ฉันยังไม่สามารถแลกของดีๆได้ เพราะว่าฉันนั้นมีคะแนนไม่เพียงพอ ฉันจะต้องไม่พลาดโอกาสนี้เมื่อขุมสมบัติเปิดออกมาในสวนสาธารณะเจียงบิน ในอีก2วันนั้นฉันจะต้องได้รับอุปกรณ์เพิ่ม ในตอนนี้มีเพียงแค่อาวุธเหล่านี้เท่านั้น ด้วยลักษณะทางกายภาพของฉัน น่าจะเพียงพอที่จะใช้มันได้อย่างเต็มที่ อาชีพปรมาจารย์วิญญาณนั้นเป็นอาชีพที่แข็งแกร่งก็จริง แต่ไม่ใช่ในการต่อสู้ ฉันยังขาด skill บางอย่างเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆ ถ้าฉันโจมตีระยะประชิดโดยปราศจากรูปแบบการต่อสู้ของฉัน และไม่ได้อัญเชิญสัตว์วิญญาณออกมา ฉันจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน ฉันจะต้องมีอาวุธที่มากขึ้นเพื่อเพิ่มพลังโจมตีของตัวเอง ในอนาคตหากสัตว์วิญญาณของฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันจะต้องทำให้ร่างกายของฉันแข็งแกร่งขึ้นด้วย ด้วยรูปแบบนี้ฉันจะรับประกันได้เลยว่าฉันจะสามารถอยู่รอดได้ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เฮ้ยตายเถอะซอมบี้มันจะเยอะเกินไปแล้วพวกเราฝ่าไปไม่ได้แน่ นี่พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะเราจะตายที่นี่หรือเปล่าฉันจะเป็นคนไปก่อนเธอคอยตามหลังฉันมานะอย่านะไม่งั้นนายตายแน่อย่ามาพูดจาไร้สาระหากว่าเรายังยืนอยู่นิ่งๆมากกว่านี้แล้วก็พวกเราทั้งคู่จะไม่รอด นี่ นี่นายไม่เป็นไรใช่ไหมระวัง การหันหลังให้กับซอมบี้นั้นมันอันตรายนะเขาสามารถฆ่าซอมบี้พวกนั้นด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว นั่นเขาเป็นใครกันน่ะน่าทึ่งยิ่งนักพวกคุณเว้นระยะห่างทำไมกันล่ะรีบไปกันเถอะเยี่ยมเลยพวกเรารอดแล้ว เอาล่ะเรารีบตามเขาไปกันเถอะณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมี2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มาให้2ตอนเลยนะครับก็จะพยายามมาให้ทีละ2ตอนละกันสำหรับเรื่องนี้เป็นยังไงช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า work หรือเปล่าหรือว่าดองไว้อยู่หรือว่าอะไรยังไงนะครับว่ารอดูกันอยู่หรือว่าไม่ชอบหรืออะไรยังไงก็ช่วยคอมเมนต์นะครับผมจะได้นำไปเป็นทิศทางการทำมังงะให้ทุกคนได้อ่านกันนะครับส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงไว้เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันอีกทีส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ